ในหลักพระพุทธศาสนา กรรมหมายถึงการกระทำทั้งทางกาย วาจา และใจ ไม่ว่าจะเล็กน้อยเพียงใดก็ตาม ย่อมก่อให้เกิดผล หรือที่เรียกว่าวิบากกรรม ซึ่งจะติดตามตัวเราไปเหมือนเงาที่ไม่มีวันพรากจากกัน หากทำกรรมดี ผลดีหรือความสุขก็จะตามมา หากทำกรรมชั่ว ความทุกข์หรืออุปสรรคก็จะปรากฏให้เห็นในภายหลัง กฎแห่งกรรมนี้เป็นสัจธรรมที่เที่ยงตรง ไม่มีใครสามารถหลีกเลี่ยงได้ อย่างไรก็ตาม กรรมเก่าไม่ใช่สิ่งที่จะลบล้างให้หมดสิ้นไปได้ เพราะเมื่อการกระทำได้เกิดขึ้นแล้ว ย่อมทิ้งร่องรอยของเหตุไว้ในกระแสชีวิตเสมอ แต่สิ่งที่เราทำได้คือ บรรเทา หรือทำให้วิบากนั้นเบาบางลง ด้วยการสร้างบุญบารมีใหม่ๆเข้ามาสนับสนุน บุญเปรียบเหมือนแสงสว่างที่ช่วยเจือจางความมืดของอกุศลกรรม ทำให้ชีวิตไม่ถูกครอบงำด้วยความทุกข์เพียงด้านเดียว การสร้างบุญบารมีสามารถทำได้หลากหลายวิธีเช่น การให้ทาน สร้างเมตตา และละความตระหนี่ การรักษาศีล ฝึกฝนตนเองให้อยู่ในความสุจริต การภาวนา ทำใจให้สงบ เกิดปัญญารู้เท่าทันเหตุและผลของกรรม การช่วยเหลือผู้อื่นด้วยใจจริง ทำให้เกิดความสุขร่วมกัน การทำหน้าที่และการงานของตนเองด้วยความสุจริต ก็ถือเป็นการสร้างบุญเช่นกัน เมื่อบุญใหม่เกิดขึ้นมากพอ ก็เหมือนน้ำสะอาดที่เติมลงในภาชนะที่เคยเต็มไปด้วยน้ำขุ่นข้น ทำให้ความขุ่นมัวเจือจางลง แม้ไม่อาจทำให้หายไปโดยสิ้นเชิง แต่ก็เพียงพอที่จะทำให้ชีวิตดำเนินไปอย่างราบรื่นขึ้น มีช่องทางพบเจอความสุขและความเจริญมากขึ้น ดังนั้น การบรรเทากรรมเก่าไม่ใช่เรื่องเหนือธรรมชาติ หรือพิธีกรรมลึกลับ แต่เป็นเรื่องของการหมั่นเพียรสร้างเหตุใหม่ที่ดี เพื่อให้ผลใหม่ที่ดีนั้นเข้ามาเสริม และค่อยๆชดเชยผลของกรรมเก่าได้อย่างสมดุล
ทำความเข้าใจเรื่องกรรมเก่า กรรมเก่าไม่ใช่สิ่งที่เราจะย้อนกลับไปแก้ไขได้โดยตรง เพราะการกระทำที่ผ่านไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการคิด พูด หรือทำ ล้วนได้ฝากร่องรอยและเหตุแห่งผลไว้เรียบร้อยแล้ว เหมือนลูกศรที่ถูกยิงออกไปจากคันธนู ไม่มีใครสามารถคว้ากลับมาก่อนที่มันจะตกถึงเป้าได้ ดังนั้น กรรมเก่าจึงเป็นสิ่งที่เราจำเป็นต้องยอมรับว่าได้เกิดขึ้นแล้ว และผลของมันย่อมมีวันปรากฏ ไม่ช้าก็เร็ว แต่การยอมรับไม่ได้หมายถึงการปล่อยตัวให้จมอยู่กับความทุกข์ หรือโทษตัวเองอยู่ตลอดเวลา เพราะสิ่งที่ยังอยู่ในมือเราคือปัจจุบันและกรรมใหม่ที่เราสามารถเลือกสร้างได้ หากเปรียบกับการปลูกต้นไม้ กรรมเก่าอาจเป็นเหมือนต้นไม้ที่มีหนาม ซึ่งเราเคยลงมือปลูกไว้ ต่อให้พยายามหลีกเลี่ยง เราก็ยังคงต้องเผชิญกับผลของมัน เช่น การถูกหนามตำบ้าง หรือไม่สามารถนั่งพักพิงอย่างสบายใจใต้ต้นไม้ต้นมันได้ อย่างไรก็ตาม ชีวิตไม่ได้ถูกจำกัดอยู่เพียงต้นไม้ที่มีหนามต้นเดียว เรายังมีสิทธิ์และโอกาสปลูกต้นไม้อื่น ๆ ที่งดงาม แข็งแรง และให้ร่มเงา ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ที่ให้ดอกสวย ผลน่ากิน หรือร่มเงาที่เย็นสบาย การปลูกต้นไม้ใหม่เหล่านี้ เปรียบได้กับการสร้างกรรมใหม่ที่เป็นกุศล เมื่อเวลาผ่านไป ต้นไม้ที่ดีจะค่อยๆเติบโต งดงาม และให้ผลผลิตที่ช่วยบรรเทาความทุกข์จากต้นไม้ที่มีหนามได้ ดังนั้น แม้เราจะไม่สามารถลบล้างอดีต หรือทำให้ต้นไม้ที่มีหนามหายไปได้ แต่เราสามารถเลือกที่จะไม่หมกมุ่นอยู่กับความเจ็บปวดนั้นเพียงอย่างเดียว เลือกที่จะหันมาลงมือปลูกสิ่งใหม่ สร้างความสุขใหม่ และทำให้ชีวิตค่อยๆเต็มไปด้วยร่มเงา และความอุดมสมบูรณ์ มากกว่าที่จะยึดติดอยู่กับผลร้ายของกรรมเก่าเพียงฝ่ายเดียว
การสร้างบุญบารมี บุญและบารมี ถือเป็นพลังทางจิตวิญญาณที่สำคัญในพระพุทธศาสนา เปรียบเสมือนเครื่องเกื้อหนุนที่ทำให้ชีวิตมีแรงพยุง ไม่ถูกถาโถมด้วยวิบากกรรมหนักจนหมดหนทาง แม้กรรมเก่าจะยังคงให้ผลตามเหตุที่เคยทำไว้ แต่บุญและบารมีจะช่วยเปลี่ยนจากทุกข์หนักให้เบาลง หรืออย่างน้อยก็ทำให้ใจเรามีกำลังพอที่จะเผชิญกับผลของกรรมนั้นอย่างไม่ท้อแท้ วิธีสร้างบุญบารมีที่ควรหมั่นปฏิบัติได้แก่ ทานบารมี การให้เป็นรากฐานของการสร้างบุญที่เข้าถึงง่ายที่สุด ไม่ว่าจะเป็นการให้ทรัพย์สิ่งของ แบ่งปันความรู้ หรือแม้แต่การช่วยเหลือด้วยแรงกายแรงใจ ล้วนทำให้จิตใจอ่อนโยน ลดความตระหนี่และความยึดติดในวัตถุ เมื่อใจเปิดกว้างด้วยการให้ ชีวิตก็จะได้รับความสัมพันธ์ที่ดีจากผู้อื่น และสะสมพลังแห่งบุญที่ส่งผลให้วิบากกรรมร้ายค่อยๆเบาบางลง ศีลบารมี การรักษาศีลคือการตั้งตนให้อยู่ในความสุจริต ทั้งกาย วาจา และใจ การไม่ล่วงเกินผู้อื่น ไม่เบียดเบียน ไม่สร้างหนี้กรรมใหม่ เป็นเสมือนเกราะป้องกันชีวิตไม่ให้เผชิญความทุกข์ซ้ำซ้อน การมีศีลที่บริสุทธิ์ยังเป็นพื้นฐานให้การภาวนาเจริญขึ้นได้อย่างมั่นคง เพราะจิตที่สงบมาจากศีล ย่อมเป็นจิตที่พร้อมจะพัฒนาไปสู่ปัญญา ภาวนาบารมี การเจริญสมาธิและปัญญา คือการฝึกฝนจิตใจให้ตั้งมั่น ไม่หวั่นไหวไปกับอารมณ์หรือความทุกข์จากวิบากกรรม การภาวนาทำให้เห็นความจริงของชีวิต ว่าทุกสิ่งล้วนเป็นอนิจจัง ไม่เที่ยง ไม่ควรยึดมั่นถือมั่น เมื่อเข้าใจเช่นนี้ ความทุกข์แม้จะเกิดขึ้นก็จะไม่กลายเป็นภาระหนัก เพราะใจมีเครื่องรู้ เครื่องปล่อยวาง เมตตาและการอโหสิกรรม การให้อภัยเป็นการปลดปล่อยตนเองออกจากพันธนาการของความโกรธแค้น ความคับแค้นใจคือภาระทางใจที่หนักยิ่งกว่าวิบากกรรมเสียอีก เมื่อเราเปิดใจให้อภัย ทั้งต่อตนเองและผู้อื่น วงจรแห่งการจองเวรและการสร้างกรรมซ้ำก็จะถูกตัดขาดลง เหลือเพียงจิตที่เบาสบาย พร้อมจะรับบุญใหม่ๆเข้ามาหล่อเลี้ยงชีวิต การสั่งสมกุศลธรรมอื่นๆ นอกจากการให้ทาน รักษาศีล ภาวนา และการให้อภัยแล้ว การฟังธรรมอย่างสม่ำเสมอ การแผ่เมตตา การช่วยเหลือสังคม และการทำประโยชน์ต่อส่วนรวมก็ล้วนเป็นการสั่งสมกุศลทั้งสิ้น สิ่งเหล่านี้เปรียบเหมือนการปลูกต้นไม้แห่งบุญไว้รอบตัว เมื่อเวลาผ่านไป เราจะมีทั้งร่มเงาและผลอันงดงามมาช่วยบรรเทาความทุกข์ที่อาจเกิดจากกรรมเก่า
การสร้างบุญบารมี บุญและบารมี ถือเป็นพลังทางจิตวิญญาณที่สำคัญในพระพุทธศาสนา เปรียบเสมือนเครื่องเกื้อหนุนที่ทำให้ชีวิตมีแรงพยุง ไม่ถูกถาโถมด้วยวิบากกรรมหนักจนหมดหนทาง แม้กรรมเก่าจะยังคงให้ผลตามเหตุที่เคยทำไว้ แต่บุญและบารมีจะช่วยเปลี่ยนจากทุกข์หนักให้เบาลง หรืออย่างน้อยก็ทำให้ใจเรามีกำลังพอที่จะเผชิญกับผลของกรรมนั้นอย่างไม่ท้อแท้ วิธีสร้างบุญบารมีที่ควรหมั่นปฏิบัติได้แก่ ทานบารมี การให้เป็นรากฐานของการสร้างบุญที่เข้าถึงง่ายที่สุด ไม่ว่าจะเป็นการให้ทรัพย์สิ่งของ แบ่งปันความรู้ หรือแม้แต่การช่วยเหลือด้วยแรงกายแรงใจ ล้วนทำให้จิตใจอ่อนโยน ลดความตระหนี่และความยึดติดในวัตถุ เมื่อใจเปิดกว้างด้วยการให้ ชีวิตก็จะได้รับความสัมพันธ์ที่ดีจากผู้อื่น และสะสมพลังแห่งบุญที่ส่งผลให้วิบากกรรมร้ายค่อยๆเบาบางลง ศีลบารมี การรักษาศีลคือการตั้งตนให้อยู่ในความสุจริต ทั้งกาย วาจา และใจ การไม่ล่วงเกินผู้อื่น ไม่เบียดเบียน ไม่สร้างหนี้กรรมใหม่ เป็นเสมือนเกราะป้องกันชีวิตไม่ให้เผชิญความทุกข์ซ้ำซ้อน การมีศีลที่บริสุทธิ์ยังเป็นพื้นฐานให้การภาวนาเจริญขึ้นได้อย่างมั่นคง เพราะจิตที่สงบมาจากศีล ย่อมเป็นจิตที่พร้อมจะพัฒนาไปสู่ปัญญา
ภาวนาบารมี การเจริญสมาธิและปัญญา คือการฝึกฝนจิตใจให้ตั้งมั่น ไม่หวั่นไหวไปกับอารมณ์หรือความทุกข์จากวิบากกรรม การภาวนาทำให้เห็นความจริงของชีวิต ว่าทุกสิ่งล้วนเป็นอนิจจัง ไม่เที่ยง ไม่ควรยึดมั่นถือมั่น เมื่อเข้าใจเช่นนี้ ความทุกข์แม้จะเกิดขึ้นก็จะไม่กลายเป็นภาระหนัก เพราะใจมีเครื่องรู้ เครื่องปล่อยวาง เมตตาและการอโหสิกรรม การให้อภัยเป็นการปลดปล่อยตนเองออกจากพันธนาการของความโกรธแค้น ความคับแค้นใจคือภาระทางใจที่หนักยิ่งกว่าวิบากกรรมเสียอีก เมื่อเราเปิดใจให้อภัย ทั้งต่อตนเองและผู้อื่น วงจรแห่งการจองเวรและการสร้างกรรมซ้ำก็จะถูกตัดขาดลง เหลือเพียงจิตที่เบาสบาย พร้อมจะรับบุญใหม่ๆเข้ามาหล่อเลี้ยงชีวิต การสั่งสมกุศลธรรมอื่นๆ นอกจากการให้ทาน รักษาศีล ภาวนา และการให้อภัยแล้ว การฟังธรรมอย่างสม่ำเสมอ การแผ่เมตตา การช่วยเหลือสังคม และการทำประโยชน์ต่อส่วนรวมก็ล้วนเป็นการสั่งสมกุศลทั้งสิ้น สิ่งเหล่านี้เปรียบเหมือนการปลูกต้นไม้แห่งบุญไว้รอบตัว เมื่อเวลาผ่านไป เราจะมีทั้งร่มเงาและผลอันงดงามมาช่วยบรรเทาความทุกข์ที่อาจเกิดจากกรรมเก่า
ผลของการสร้างบุญบารมีต่อกรรมเก่า ตามหลักพระพุทธศาสนา กรรมเก่าไม่อาจลบล้างได้ เพราะเหตุแห่งการกระทำนั้นได้ลงรากฝังผลไว้แล้ว แต่สิ่งที่สามารถทำได้คือการสร้างบุญบารมีขึ้นใหม่ เพื่อทำให้ผลกรรมเก่าที่ควรจะส่งผลอย่างรุนแรงนั้นเบาบางลง หรือเจือจาง คล้ายกับการเติมน้ำสะอาดลงไปในน้ำที่ขุ่นมากๆ จนทำให้น้ำในภาชนะใสขึ้นเรื่อยๆ แม้จะยังไม่บริสุทธิ์ทั้งหมด แต่ก็แตกต่างจากเดิมอย่างสิ้นเชิง เมื่อบุญบารมีถูกสั่งสมมากขึ้น ชีวิตก็เหมือนมีแรงพยุง มีสิ่งเกื้อหนุนที่ทำให้ไม่ถูกถาโถมด้วยผลกรรมฝ่ายเดียว ตัวอย่างเช่น เดิมทีคนคนหนึ่งอาจมีวิบากกรรมให้ต้องเจ็บป่วยด้วยโรคที่รุนแรง แต่ด้วยบุญที่สร้างไว้ ทั้งการช่วยเหลือผู้อื่น การแผ่เมตตา หรือการดูแลสุขภาพตนเอง ผลของกรรมนั้นอาจแสดงออกเพียงแค่การเจ็บป่วยเล็กน้อย ไม่ถึงขั้นล้มหมอนนอนเสื่อยาวนาน เดิมทีวิบากกรรมอาจต้องเจอกับอุปสรรคใหญ่ ที่ทำให้ชีวิตสะดุดหรือพังทลายได้ แต่ด้วยบุญและบารมีที่สั่งสมไว้ สิ่งเหล่านั้นกลับกลายเป็นเพียงปัญหาที่ท้าทาย และสามารถก้าวผ่านไปได้ โดยไม่เสียหายหนักหนา เดิมทีอาจต้องเผชิญกับความทุกข์ใจอย่างหนักในเรื่องความสัมพันธ์ แต่บุญที่เกิดจากการให้อภัย การสร้างความเมตตา และการเจริญสติ ทำให้ใจมีพลังรองรับความผิดหวังได้ดีขึ้น และสามารถเปลี่ยนวิบากนั้นให้กลายเป็นบทเรียน แทนที่จะเป็นความเจ็บปวดเรื้อรัง การสร้างบุญบารมีจึงมีผลสองด้านต่อกรรมเก่า ด้านรูปธรรม คือทำให้ผลของกรรมแสดงออกเบาลง ไม่รุนแรงเหมือนที่ควรจะเป็น ด้านนามธรรม คือทำให้จิตใจเราเข้มแข็ง มีภูมิคุ้มกันต่อความทุกข์ที่เกิดขึ้น แม้ยังต้องชดใช้ผลของกรรมอยู่ แต่ใจก็ไม่ทุกข์ทรมานจนเกินไป อุปมาเหมือนคนที่ต้องเดินทางไกลผ่านเส้นทางขรุขระ กรรมเก่าคือถนนที่เต็มไปด้วยหลุมบ่อ แต่บุญบารมีคือรองเท้าดีๆ และยานพาหนะที่ช่วยให้การเดินทางนั้นไม่เจ็บปวด ไม่เหนื่อยล้าเกินจำเป็น แม้จะยังต้องผ่านเส้นทางเดิม แต่ก็สามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยความมั่นคง ดังนั้นผลของการสร้างบุญบารมี ไม่ใช่การทำให้ชีวิตปราศจากปัญหาหรือความทุกข์เสียทีเดียว แต่เป็นการทำให้ทุกข์นั้นเบาบางลง จนเราสามารถอยู่กับมันได้อย่างสงบ และยังมีพลังจะสร้างอนาคตที่ดีกว่า
ใช้ปัญญารับมือกับวิบาก การสร้างบุญบารมีไม่ได้หมายถึงการหลีกหนีผลของกรรมเก่า เพราะไม่มีใครสามารถวิ่งหนีเงาของตนเองได้ ฉันใดก็ฉันนั้น ผลกรรมที่เราเคยทำไว้ ก็ต้องให้ผลตามเหตุที่เคยก่อไว้ เพียงแต่บุญที่เราสร้างจะกลายเป็นพลังช่วยบรรเทา ให้ผลกรรมนั้นไม่รุนแรง และที่สำคัญยิ่งกว่าคือ บุญทำให้จิตใจเรามีภูมิคุ้มกัน แข็งแรงพอที่จะเผชิญกับวิบากที่เกิดขึ้น หัวใจสำคัญอยู่ที่ปัญญา เพราะหากเรามีเพียงบุญ แต่ขาดปัญญา ใจก็ยังอาจหวั่นไหว สับสน หรือโทษตนเองและผู้อื่น เมื่อเผชิญผลกรรม แต่เมื่อมีปัญญาคอยนำทาง เราจะเห็นความจริงว่า ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นล้วนเป็นผลจากเหตุที่เคยทำไว้ ไม่ใช่เรื่องของการถูกลงโทษจากใคร ไม่ใช่ความยุติธรรมของโชคชะตา และไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นโดยไร้เหตุผล ปัญญาที่แท้จริงทำให้เรามองเห็นว่า นี่คือธรรมชาติของกรรม สิ่งที่เราประสบไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์ ล้วนเป็นผลที่สอดคล้องกับเหตุเก่าที่ได้กระทำไว้ ไม่โทษตนเองจนเกินไป เพราะการโทษตัวเองไม่ช่วยแก้ปัญหา แต่การเรียนรู้จากกรรมเก่าจะทำให้เราไม่สร้างเหตุซ้ำอีก ไม่โทษผู้อื่น เพราะผู้อื่นก็เป็นเพียงปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ผลกรรมปรากฏขึ้น แต่รากแท้จริงอยู่ที่การกระทำของเราเอง ยอมรับและปล่อยวาง เมื่อเข้าใจตามความเป็นจริง ใจก็คลายความยึดมั่น ไม่จมอยู่กับความทุกข์เกินจำเป็น การใช้ปัญญารับมือกับวิบากจึงไม่ใช่การทำให้ความทุกข์หายไป แต่เป็นการทำให้ความทุกข์ไม่สามารถครอบงำจิตใจเราได้ คล้ายกับการอยู่ท่ามกลางพายุฝน แม้เปียกปอนบ้าง แต่ถ้ามีร่มและที่กำบังที่ดี เราก็ไม่ลำบากจนเกินไป ในทางปฏิบัติ การเจริญปัญญาสามารถทำได้ผ่านการภาวนา การฟังธรรม และการพิจารณาชีวิตประจำวัน เช่น เมื่อเกิดเหตุไม่พอใจ แทนที่จะคิดว่าทำไมต้องเป็นเรา ให้เปลี่ยนเป็น นี่คือผลของเหตุที่เคยทำไว้ เราจะเรียนรู้อะไรจากสิ่งนี้ได้บ้าง เพียงเท่านี้ ใจก็จะเปลี่ยนจากการต่อต้าน ไปสู่การยอมรับ และใช้เหตุการณ์นั้นเป็นครู ดังนั้น บุญเปรียบเสมือนพลังเกื้อหนุน แต่ปัญญาเปรียบเสมือนแสงสว่าง ที่ทำให้เราเดินทางผ่านวิบากกรรมได้โดยไม่สะดุด เมื่อบุญและปัญญาประกอบกัน ชีวิตย่อมมีทั้งพลังใจและทิศทาง ที่จะก้าวข้ามผลของกรรมเก่าไปอย่างสง่างาม
กรรมเก่าเป็นสิ่งที่ไม่มีใครสามารถลบล้างหรือทำให้หายไปได้ เพราะเมื่อการกระทำได้เกิดขึ้นแล้ว ผลย่อมฝังรากลึกอยู่ในกระแสชีวิต และรอเวลาที่จะให้ผลเสมอ แต่ในขณะเดียวกัน พระพุทธศาสนาก็ชี้ให้เห็นว่า เราไม่จำเป็นต้องยอมจำนนต่อผลกรรมเพียงฝ่ายเดียว เพราะเรายังมีทางเลือกที่จะสร้างบุญบารมีใหม่ขึ้นมา เพื่อเป็นแรงหนุนและเป็นพลังในการบรรเทาความหนักหน่วงของกรรมเก่าให้เบาบางลงได้ การทำทาน การรักษาศีล การเจริญภาวนา การแผ่เมตตา และการใช้ปัญญา ล้วนเป็นหนทางแห่งการสร้างเหตุใหม่ที่ดี เหมือนการค่อยๆเติมแสงสว่างเข้าไปในห้องที่เคยมืดทึบ แม้ความมืดเดิมจะยังไม่หายไปในทันที แต่เมื่อแสงสว่างเพิ่มขึ้นมากพอ ความมืดก็ไม่อาจครอบงำได้อีกต่อไป การทำทานช่วยให้ใจเรากว้างขวาง อ่อนโยน และคลายความตระหนี่ การรักษาศีลทำให้ชีวิตมีระเบียบ ไม่สร้างหนี้กรรมใหม่มาซ้ำเติม การเจริญภาวนาทำให้จิตสงบและเกิดปัญญา มองเห็นความจริงของเหตุและผล การแผ่เมตตาเป็นการเปิดใจออกไปสู่ผู้อื่น ลดการผูกเวรและการสร้างกรรมซ้ำ การใช้ปัญญาทำให้เราเผชิญผลกรรมด้วยความเข้าใจ ไม่โทษตนเองหรือผู้อื่น และสามารถก้าวต่อไปได้อย่างมั่นคง ดังนั้นแม้ผลกรรมเก่าจะยังคงอยู่ แต่เราเลือกได้ว่าจะเผชิญกับมันอย่างไร หากปล่อยให้ใจมืดมน เต็มไปด้วยความโกรธ ความเศร้า และความสิ้นหวัง ชีวิตก็จะยิ่งหนักหน่วง แต่หากเรามีแสงแห่งบุญกุศลเป็นเครื่องนำทาง เราจะมองเห็นหนทางไปต่อ และแม้ในวันที่ต้องชดใช้ผลกรรม เราก็ยังมีใจที่สว่างไสว เต็มไปด้วยความเข้มแข็งและความหวัง
กล่าวได้ว่า กรรมเก่าอาจเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่การสร้างบุญบารมีใหม่ คือสิ่งที่เราทำได้ในวันนี้และทุกวัน เพื่อให้ชีวิตราบรื่นและงดงามกว่าที่เคยเป็น